ล้างหัวหอมพริกหยวกให้สะอาดนะ โขลก พริกห้าเม็ดกระเทียมกลีบเล็กนะ เราใช้น้ำเปล่าประมาณสามถึงสี่ช้อนโต๊ะนะคะ ซีอิ๊วดำครึ่งช้อนโต๊ะนะ น้ำมัน น้ำมันหอย ครึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว สองช้อนชา คนอร์หมูนะ หนึ่งช้อนชาลูกชายอยากให้มีรสชาตินิดๆนะ เขาอยากให้กินมีรสชาติ น้ำตาลหล่อของกล้วยสองช้อนชานะ น้ำมันถั่วเหลืองค่ะ ผัดให้หอมๆนะคะ ใส่หมูสับซื้อมาห้าสิบแปดบาทนะคะ ผัดหมูสับนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายน้ำมันที่มันเลี่ยนออกนะ ถ่ายน้ำมันที่เลี่ยนออกนะ <coughs> เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะ เพื่อเราจะผัดกะเพราหมูสับแห้งนะ ถ่ายน้ำมันเลี่ยนๆออกมาก็เยอะเหมือนกันนะคะ เราจะใส่หัวหอมและพริกหยวกนะคะ ผัดสักพักเราก็ใส่เครื่องปรุงเลยนะคะ ผัดจนผักสลดนะคะ ใส่กะเพรานะคะ เอาหมูสับแห้งก็เสร็จแล้วนะ กะเพราหมูสับแห้งก็เสร็จแล้วนะ ไข่ดาว ไข่ดาวกรอบๆนะคะ ไข่ดาวสี่ฟองก็เสร็จแล้วนะคะ